ถึงข่อยบ่ไลฟ์สด แต่ว่าข่อยก็ใช้สบู่หน้าตรา คอลลาเจนซุมื้อเด้อจ้าเด้อ สิบอกให้ ใส่เบิดซุหม่องแต่หัวฮอดเท้า อิจิมิก็ใส่ <laughs> มันปลอดภัย มันอ่อนละมุน แม้แต่ผิวเด็กน้อยๆ ก็ปลอดภัยจ้า เบิ่งโลด ตีนการูซี่ก็บ่มี แต่ก่อนนะคะเด้อ ตีนการูซี่เพียบ อันนี้มีแต่ตีนคน <laughs> เว้าม่วนซื่นหัวแซวกันนะจ้าเด้อ ไปดำนามาก็เมื่อยเมื่อย มาผ่อนคลายพักผ่อนหน้าตา ด้วยสบู่คอลลาเจนหน้าตาก่อนจ้า น่ากิน น่ากิน อุ๊ย ไม่ใช่ขนมนะคะ เป็นสบู่นะคะ อายุหลายขึ้นเฒ่าแล้วค่ะ ก็ต้องมาใช้สบู่ที่มีคอลลาเจนค่ะ โอ้ย ยุงกัดรูซี่ โทษโทษด้วยค่ะเด้อ หอมหวย หอมหวย อรทวย อรไทย นวดให้มันเข้าหน้าก่อน จะมานวดหน้านะคะเด้อ มื้อนี้รูซี่จะมานวด แต่ว่าบ่ได้ถิ่มไว้ฮอดเช้าเด้อค่ะเด้อ ยิ่งใช้ยิ่งชอบ คอลลาเจนผุดๆ มีฮอดผงไข่มุกทองคำ น้ำผึ้ง ยามหนาวนี่บ่ต้องย้านนะคะเด้อ ผู้ใดบ่ต้องย้านว่าหน้าเจ้าสิแห้ง หน้าเจ้าสิแห้งกร้านแม่นบ่ ผู้ลางคนก็เป็นหน้าคือจั่งหน้าแตกแม่นบ่ค่ะ บ่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่ามีน้ำผึ้งค่ะ ส่วนผสมของน้ำผึ้งนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื่น ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงนะคะ ใช้ก้อนใหญ่ไปเลยค่ะ คุ้มผุดๆ คุ้มมากๆค่ะ ก้อนใหญ่เนาะผู้ลางคนอาจจะอยากใส่ก้อนน้อยนะ ปาดสี่ส่วนนะคะ ใส่เลยเป็นเดือนก็บ่เบิดได้เป็นเดือน2เดือนแล้วนะคะถ้าใส่ผู้เดียวนะคะเด้อรูซี่นี่ใส่เบิดตั้งแต่หัวฮอดเท้าค่ะแม้แต่หัวรูซี่ก็สระหัว เพราะว่า มันเป็นสบู่คอลลาเจนใช่ไหมคะ ช่วยในเรื่องผดผื่นคันนะคะเฮาไปลงไร่ลงนานี่คันแม่นบ่ค่ะแฮ่งสุดยอดเลยค่ะ ไปลงไร่ลงนานี่คันค่ะ ใช้ตัวเนี้ยแม้แต่สิวที่เกิดจากแผ่นหลัง ก็หายค่ะมินิมอลนะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ถ้าแพงรู้สิคือสิบ่ขายดอก <laughs> ท่านไหนสนใจก็ทักมานะคะ ถึงเวลานวดหน้าแล้วล้างสบู่เก็บก่อนล้างสบู่ก็เก็บก่อนหน้ารูซี่นี่ตากแดดเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะยกเว้นยามมื้อคืนบ่ได้ตากแดดตากแต่แสงไฟตากแดดเบิดมื้อแล้วฝ้ารูซี่ก็จางค่ะรูซี่พอใจที่ว่าฝ้าจางนะคะตีนกาก็หายไปกับพริบตานี่ดูสิคะนี่แม้แต่แผลเป็นนะคะแต่ก่อนแผลเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวรูซี่จะล้างหน้าให้เบิ่งนะคะเด้อรอยแผลเป็นไม่มีเลยค่ะแม้แต่แผลเป็นที่เกิดจากสิวรูซี่ก็บ่ย้านค่ะเพราะว่ารูซี่ใช้สบู่หน้าตาเป็นประจำค่ะทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นค่ะเย็นบางมื้อรูซี่ก็พอกทิ้งไว้บางมื้อรูซี่ก็บ่พอกค่ะแล้วแต่อารมณ์ของรูซี่ค่ะแล้วรูซี่มักที่ว่าหน้ามันเต่งตึงดีนะคะนุ่มเด้งดึงดังดึงดังเด้งปานเด้งดึงพะนะเด็กน้อยผู้ลางคนว่านี่รูซี่โอ้ยบ่มีเวลานวดก็มาแต่ดำนาแหมค่ะก็เมื่อยเมื่อยค่ะบ่มีเวลานวดเอาตาสองชั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวมื้อใดรูซี่ว่างก่อนเมื่อยดำนาแล้วก่อนค่ะรูซี่สิพยายามเฮ็ดตาสองชั้นไปผ่าตัดนี่โอ้ยอย่าว่ามันเบิดน้อยเด้อค่ะตาสองชั้นเนี่ยโอ้ยรูซี่บ่มีเงินแสนดอกค่ะมีแต่แสนสาหัสนี่ล่ะค่ะ <laughs> นี่ล่ะมีแต่แสนสาหัสนี่ล่ะ ทำความสะอาดบนใบหน้า กับรูขุมขนที่เราทำความสะอาดไม่ถึงนะคะ ก็คือช่วยใยไหม เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวค่ะ เพราะว่ารูขุมขนมันลึกเนาะ เราไม่สามารถนวดถึงได้ค่ะ ดีเด้ฝ้ารูซี่บ่เพิ่มมีแต่จาง เนาะ ค่อยๆจาง เพราะว่า จางพรวดพราดรูซี่บ่มักหรอกค่ะ แต่ค่อยๆจางนี่รูซี่ชอบค่ะ เพราะว่า เรามาเปรียบเบิ่งว่าเราเป็นฝ้ามาจักปีแม่นบ่คะเด้อ เรามาใช้น่ะบ่ฮอดปีนะค่ะ เรามาใช้บ่ฮอดปีสิให้มันหน้าขาวเกลี้ยงม้อยลอยคือจั่งบ่มีหยังเกิดขึ้น คือจั่งฝ้าบ่เคยมีมันเป็นไปบ่ได้ค่ะ เป็นไปได้ยากที่สุดเลย โอ้ยยุงกัดอีสัน เฮ็ดแก้มพอๆเด้อ เฮ็ดข้างนี้ก็เฮ็ดแก้มพอข้างนี้ หัว เอ้า พอไปพอมาก็ตดเป็ดซ้ำ <laughs> เฮ้ยฝนตกตอน อึ่งฮ้องตอนฝนตก มึงดูดำอื้อลือเลย เขียด หน้าหมาหรือหน้าคนวะมีแต่ความดำๆหน้าคนสวยนี่แหละค่ะสวย2-3 โมง <laughs> สวย2-3 โมงค่ะ สิบ่ค่อยมีเวลาดอกเนาะ วันนี้ลูกสิดำนา มื้ออื่นก็แล้วจ้า มื้ออื่นก็แล้ว ดีให้แล้วดำนาแต่ก็บ่แล้วเวียกคือเก่าล่ะค่ะ ดำนาแล้วรู้สึกสิได้ไปเอาหญ้ามันโอ้ ใช่แม่นเนาะ ชาวไร่ชาวนาเฮ็ดอยู่ตลอดปีมันนี่จ้า บ่มีเงินแสนเงินบาทเงินเขาจักเที่ย มีเงินแสนสาหัดหัดหัด บ่ มีสบู่ในตัวเด้ขนาดแห้งแล้วก็ยังเอาน้ำใส่ก็ยังลูบ ได้ ฟองเหมือนเดิม ว่า แหวะโอ้ตื่น <laughs> ดึกๆทำอะไรลูซี่มันน่ากลัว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  <laughs> มันน่ากลัวกลัวกลัวไปยืนมองมืดๆเนาะบื้ยสิเป็นตาตื่นดีเนาะ <laughs> ลูซี่เฮ็ดหยังว่าติ แหวะ ทิ้งไว้สักพักค่อยล้างหน้า โอ้ยยุงกัดขาข่อยยุงกัดขาข่อยยุงกัดขาข่อย ยุงกัดขาข่อยยุงกัดขาข่อย ไปนวดข้างนอกก็บ่ดีค่ะ เพราะว่ามันบ่มีน้ำล้างหน้า มันไม่มีน้ำล้างหน้า นวดได้แต่มันไม่มีน้ำล้างหน้า พอแล้ว รูซี่รู้สึกว่าตารูซี่จะหลับแล้ว ล้างหน้าก่อนนะจ๊ะเด้อ ล้างหน้าก่อน โอ้ย เย็นสบายหน้าดี เรียบร้อย เรียบร้อยสดชื่น เห็นบ่ ตีนกาไปไส ไม่มี จะเบิ่งแผลเป็นมีบ่ บ่มีจ้ะ บ่มี แต่ก่อนแผลเป็นคืออยู่นี่ ง่าข้าวโพดขูด โอ้แม่ ใบอ้อยขูด เดี๋ยวนี้หายแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูรอยแผลเป็นนะคะ ใสปิ๊ง <laughs> ขอบคุณค่ะ รูซี่ไปนอนกันนะจ๊ะ แล้วรูซี่รู้สึกว่าง่วง อยากนอนเหลือเกินค่ะ ขอให้ทุกๆช่องนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ อย่าท้ออย่าถอย คิดบวกเยอะๆ แล้วชีวิตจะมีพลังนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆช่องนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆ สู้ๆ